มาแล้ว พระเอกใหญ่มาแล้ว
โอ้ย ดีใจหลาย
พระเอกใหญ่
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
เสื้อผู้สวยๆ สวยสวย
เต็นท์แม่หน่อยอยู่ทางไหนเนาะ
อยู่ทางคุณจ้า ทางเต็นท์บอส
ไอ้บอกเป็นช่วงที่ว่าถอดน้ำก่อนมา เดี๋ยว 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 มันสิตก โอ้ย
เดี๋ยวจะเฒ่าสิตาย
คำเขาคำเขาขึ้นมาถูก การมาสู่ที่เขาเฒ่าน้ำกดกูมาได้เลย
บ่เฒ่าเด้อ กูบ่ยอมเฒ่าเด้อ
เฮ้ย ไปสิไปเฒ่าอยู่หั่นเนาะ เออ ทราบว่าเฒ่าบ่ทันแล้ว ปีหน้ามันสิเฒ่าไปหน้าอีกอยู่เนาะแม่เนาะ แม่ใหญ่เฒ่า
เฒ่าดอกหลาย อย่าไปยอมเฒ่า
เอ้ย ตั้งแต่พ่อยุทธกับแม่ติ่งเกิดพร้อมโลก แล้วก็ว่าเราเฒ่าจักเทื่อ เอ้า นั่นแล้วเลยสิได้ยินเนาะแม่เนาะ
ห้ามเฒ่า
ตั้งแต่สำเนาทะเบียนบ้านก็บ่อยากให้เปลี่ยนเป็นนางสาวจักเทื่อเด้อ เดี๋ยวนี้อยากให้ใส่แต่เด็กหญิง
น้องไฟเว้าดีๆ
อยากไปงานวันเด็กแม่จ้า แล้วอยากใส่เด็กหญิง บ่ได้ไปรอกินขนม ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจจากพี่น้องเด้อค่ะ ขอบรางวัลน้ำใจหน้าเวทีพร้อมค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
น้องฝ้ายมัน
นี่ล่ะนั่นที่ปีหนเทวดาเพิ่นเห็น สาธุ ฮ่า ฤดูกาลผ่านไป เก็บมันเข้าดากหมูน้ำยำ ปีนี้ช่องลืมตา กำลังสิลืมตาอ้าปากได้ก็ไปดาวโทรศัพท์อีกแล้ว จะมันยาก
แม่นบ่
เฮ็ดยูทูบ
เอ้ย
จะได้มางาน
แม่สวัสดีค่ะ
สวยสวย
พี่น้อง เมืออีสานกันค่ะพี่น้องค่ะ
ขี่รถหยังล่ะลูก
มากับพี่ปายค่ะแม่ เดินทางมากับพี่ปาย
ปลอดภัยเด้อลูกเด้อ
จ้า ขอบคุณค่ะ
เดินทางตลอดปลอดภัย เงินผู้ใดน้อเนาะมีซื้อบ่ล่ะลูก ของพี่ออมแอมบ่ บ่ออมแอมออมแอมกับอันพี่ฝ่ายละไป
ยกลัง นี่น้อย
คือจะพูดมันหมาน ว้าว
โอ้หันซ้ายหันขวา
เลิศอ่ะ ว้าว
เอ๊ะหน้าเวทีแม่
ว้าว คือหมานแต่ลูก
อันนี้ได้500ค่ะหน้าเวที
จะพูดมันหมานลูกมันหมานมันหมาน
สวยอยู่ใครก็เก่าอยู่ใครก็อันเอียงก่อนทั้งนกห่าง อันนี้ใครแน่อยู่
อันนั้นทิ้งไปแล้วค่ะ
มันนี่เลี้ยวเบิ้งเหลี่ยมขึ้นหาดอยู่มันนี่ เพียงพี่น้องเบิ้งเอมาสั่นใส่ใส่สีแดง วัตถุครับ
ยูโรกับหมานเดือนป้า
ขอหน่อย
ยูโรก็หมาน
แล้วขออย่างของอย่างของในบักหลายผุนเอามาแลกกัน
หมานคักก็มูได้หอดไปพัน หน้าเวทีมัน สวยสวยสวย ตื่นเต้นว่าได้ไปพันหน้าเวที
หนูงงอยู่เรียกอันเพิ่นเรียกผู้ใดอ้อเอิ้นหนู เลยไปเพิ่นก็เลยเอิ้นพี่สมปอกไปนำ
ไปละไปละบาตุ้ยกลับแล้วนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตลอดนะสุดยอดเลย ได้แม่เจ้า เดี๋ยววันพรุ่งนี้เจอกันชัยภูมิเดี๋ยวก็อะไรนะเทิดไทยบ้านเจ้าของอีกคนนึงนะย่าไปเลยอยู่ตั้งแต่3,000 3-4,000โอ้ย
แต่ผู้มันมาว้าย แต่ผู้มันมันผู้ใดป้าดใส่สุดพี่อุ๋งอิ๋งมาลูก
แม่จ้ะ
ใครแต่งให้อ่ะ
แต่งเอง
แต่งเอง เนี่ยแต่งเองสวยนะเนี่ย
วันนี้รู้สึกว่าหน้าหวานมาก
คุณน่ะสุด
อ๋อแต่งแบบว่าโทษมันหวานนะพ่อ
ธรรมชาติดีนะ
หวานแห้งค่ะ
ไปลูกไปไปเปลี่ยนชุด
ยุ่งกับโทรศัพท์หัวมาแต่นี่ มาแต่หัวบอกว่า เพราะว่ามันปล่อยให้ยุ่งไปใครใส่ มึงอย่าหาแม่น้ำขังหัวเด้ วันนี้ เงาะน้อยหาแม่น้ำขังหัวไปเด็ดขาด เพราะว่ายุ่งจากใคร
มันขึ้นอยู่ที่พ่อท่านได้ลงมา
ระวัง เราเอาน้ำใส่หัวเงาะเด็ดขาดเพราะว่า ยุ่งมันจะฟักตัวเป็นหัว
เดี๋ยวป้าดพระเอก ทั้งรอทั้งหมา
แต่จัดน้ำตาออกมาเตย ออกมาเตย
มาได้สมือแล้วมาได้หมื่นสมือคุณ
ได้หอดใบพันอยู่ไหน
คุณเนี่ยอุ้ยนอร์เวย์มาแต่แน่บอน
อร์เวย์ ก็บอกไปแล้วว่างันนี่
ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่อันนี้
มาใหม่จ้า
พ่อวีทพี่ชายทูธ
โอ้ยโวอีก
พี่ชายค่ะ
เออ พ่อตรง
พ่อตรง
เอาพ่อตรงแม่นบอกโอ้พ่อตรง
พ่อตรงมาเลยบอกไปจะไงเนาะ
พ่อไปจับก็อ่อนนะพ่อตรง
อันนี้น้องเต่ง
ฮะ เต่งตึงไหม ตึงไหมตึงโอ้ไม่ใช่ตัวตึงเท่าไหร่เพราะว่า น้องอะไรช่วงนี้
อะไรไม่ได้พูดด้วย เขาเอ่ยชื่อแล้วเหรอ
ช่วงนี้เราไปตะเวิงเนาะ
ออนล่าวะออนล่า
นี่เดี๋ยวออร่าคือไปตะเวิงนานเดี๋ยวพาภาพอยู่ มากินยัง
ไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุด
พี่น้องเบื้องแน่นี่ผมก็งามขึ้น ปาดผมเหลื่อมมากๆเลยพี่น้องงามขึ้นมาก
มือใหม่แล้วค่ะ
ปาดก่อนหน้านี้ไฟลัดวงจร
อุ้ย
หยอกน้องหยอกน้อง
ไปหลัดวงจร